สบายท่านผู้ชมพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะมาเฮือนน้องเพชร
เด็กเจ้ามา เอียงก็เขาเจ้ามา
แกงหน่อไม้เธอฮะ
เขาเจ้ามาขอไปเพื่อนก่อนเฉพาะมีคนมาเพิ่มเพื่อนหลายหลาย
เพื่อนเพื่อนเจ้าพวก FC เขาแหละ
หลาย เด็กฟดเลย คักอะไรเข้มข้น เจ้มจนมากเลย
คักระดังฟืนเพชรเอ้ย
นะ
มันลุกสั้นใจ
<laughs> วันนี้คือเต้าเลยเนาะ
แม่น ดูใกล้ๆชิดสิ ก็อย่างมั่วๆเนาะเพชรเนาะ
เนี่ย
อดทนบ่เป็นหยัง ทีแรกเฮาก็แบบนี้ล่ะ
ยากดอก
เอื้อยก็คือกันคือเดียวกับเจ้าหั่นล่ะ
เป็นเรื่องปกติของอันนั้นเพราะว่ามันอะไร
เออ ไฟบ่แห้งแห้งแขนเธอบ่
บ่ได้อยู่ จากนั้นมันก็เหมาะแหละมันเป็นอันนั้น แกงไปแกงไป
โอ้ปวดเดือดคักสะใจ
ไปล้างเห็ดก่อน
โอเคไป มาดูเธอล้างเห็ด
แต่ล้างเห็ดก็ยังบ่ได้ล้าง นะคะ
บ่ต้องพิธีรีตองมากหรอกเพราะมันก็เห็ดก็ปลอดสารพิษอยู่ละ
ปลูกเองดิ
อืม
ปลูกเองแล้วก็ล้างเองกินเองพร้อมพิสูจน์ ความบริสุทธิ์ด้วยจ้ะ ต้องอีหยังก็ก่อนจะถึงมือลูกค้าต้องลองเองนะ
เออแม่น
ใช่แหละลูกค้าบ่ซื้อน้ำ ต้องกินเองลองเอง จะไหนจึงล้างผักมาใส่เนาะ
โอเค เอาเห็ดใส่ก่อนพักติ
เอา
เห็ดกับหมูบวบ
ล้างกันลืม
เอาล้างไว้ก่อนจะมาใส่บัดเดียว
เจ้าของ ล้างนำกันเลยอันนี้ล้างแล้วอยู่สวนเมื่อกี้นี้บ่ล้างลายดอก
เออแม่น มีแต่ล้างอันนั้นแล้วก็เฮาก็ปาดเลย
ล้างอยู่กระถาง
แล้วก็ปาดเลยเผ็ดเลย
ลายแห้ง
อืม
หวานค่ะ
ลาย ทำไมเธอใช้เยอะ
หลายใส่
ผักเลยเอ้ยเพราะเอ้ยเป็นคนมักกินผัก
ก็น้อยเถอะจ้ะ
อืมให้มองเห็นหมูบวบหลายก็เลย
คุณคือใส่น้อย
เอามาเลย <laughs>
มาแล้วมาเด้อมาเด้อ
แกงหน่อไม้เด้
แกงหน่อไม้ชูชาวยูกินเพิ่นมาเยี่ยมมายาม บอกแล้วหน่อไม้สดเลย
หน่อ หน่อไม้สด
คือการ
หน่อไม้อยู่สวนนะเด้
ไปหานะจ๊ะไม่ได้ซื้อ
มื้อเช้านี่เขาเอาหน่อไม้อยู่สวนค่ะ
มาหานะจ๊ะบ่ได้ซื้อ
แม่นแล้ว อืม เออนะแม่นล่ะ
เพราะอันนี้เอาไว้หดภู
เออนะแม่นความ
เอามีดก่อน
ปาดที่มีดอยู่พี่ อืมแม่นล่ะ
หดฟลูฟลู ปาดเลยนะ
อืมเอาตามที่สบายใจเลย จัดไป
เออค่ะอะไร
อ่อนคักเนาะเพชร
อืม
จวดจวด
หมักบวบอ่อนๆจ้า
แต่ละปีได้ปลูกทุกปีบอกเพชรอยู่น้ำค่ะ
ว่านะปลูกแต่ปีนี้เพราะว่าปีกายนี้หั่นน้ำก็เจ้าเอาน้ำเทินลงเลยค่ะก็เลยบ่ได้
แสดงว่าเข่งเขาเอาลงแล้วแถวนั้นก็น้ำรวดหมด
แม่นแถวสวนข่อยโลดนะ
ว่าสิชวนจะไปกินข้าวเปียกกับข้างมานี่ว่ะ
อุ้ยอย่ากินแกงหน่อไม้
อย่ามาเจ้าแถวหมู่บ้านหานแถวบ้านแต่เจ้า
หานแถวบ้านบ่มีแล้วนอกจากออกจากนอกแล้วก็อิหยังก็วิวนา
ทางยากบ่แล้วเนาะ
ร้านอาหารวิวนาหามันแพง
วิวหน้าบ่เห็นตูบนั่นได้
เออ
เออเขียนเข้าหานแล้วแม่นหยังก็แพงบ่ได้หานอาหาร
อืม
เมนูค่ะ
มากิน มันบ่แซ่บอีกอย่างอ่ะ คันแซ่บผกต้องได้ไปอิหยังก็ทางแบ่ ผู้ใดมันจะพอได้แบบ
เจ้าเคยไปบ่
อร่อย ไปเอียงไปโรงหมอกับน้องตอนนั้นเอง
แล้วพาได้ไปแวะ
แม่น
แม่นหยังเขาเอิ้นว่าแม่นหยังวิวเทิร์น
แม่น ยูเทิร์น คักอันนี้ <laughs> เยอะแยะมากเลยกินแต่หมกบวบนี่เลย
คักๆยังดีแล้ววิตามิน
อืม ของอร่อย
ของอร่อยหาดูที่ใดได้ หากินที่ไหนได้ฤดูนี้
ใส่เบิด
คักๆโอเคเอาผักมาโฮมเข้ากัน
เอาเลย ไปเอามาใส่เลย
เอาโฮมเข้ากันบ่อนเดียวโลด จั่งถือไปบาดเดียว
เนาะ น่ารักเลยแบบนี้
อืมมันก็น่ารักวันนี้แล้ววะ น่ะอันนี้จ้ะ
น่ารักแล้วนะทุกคน น่ารักแล้วนี่
ไป โอเค
ร้านนี้มันมาแต่ใช้
เขาเบื่อบติดหม้อติ
มันฝดแล้วใส่วัตถุดิบ
มา
ใส่มักบวบก่อนเลยจ้า
โอเค ต้องใส่หมกบวบก่อน
เพื่อมันจะได้อันนั้นดี
หมกบวบอันนั้นเราจึงเอาเฮ็ดกับผักบ่
นี่ มักบวบลายแห้ง มือเลยนะ บ่ได้มีหยังมากมาย จับลงจับลงเลยนะ
โอ้ย สิโอนหยังอยู่เฮือนเฮา เฮาใช้วิถีชีวิตปกติของเฮาหั่นล่ะ บ่ต้องแป้งแต่งอีหยังให้เป็นภาพลักษณ์อื่นดอก
ให้มากมายเนาะ
วิถีชีวิตบ้านๆ อยู่บ้านๆ
เอาก็ยังว่าบ้านๆ เด้จ้า ติดมานำเด้อ คนนิดนึง โอ้ น่ารักมากเลย คักแท้ อร่อยบ่อร่อยก็กินนำกันเด้อ
ชวน FC เจ้าเบิ่งดู
อร่อยบ่อร่อยก็มากินนำกันเด้อจ้าทุกคน <laughs> มากินแกงหน่อไม้นำน้องน้ำเพชรจ้า
น่า คักคัก <laughs> คักหลาย แกงสดๆ หน่อไม้สดๆ หน่อไม้จากธรรมชาติ
สดแฮง เห็ดกะสด หน่อไม้กะสด อิหยังกะสดเบิด สดทุกอย่าง จากสวนครัว
เป่าข้าวบ่นี่เพชร เป่าห้ำ
เป่าข้าว ข้าวปู
เออ เตรียมหน้าปี บ่มีหนูบ่เอามาไว้อยู่พี้ละ
บ่
เขียนว่าอยู่ลาวแล้วมี
แม่น
เออ จงพอแล้วจ้ะ
เอาไว้อยู่เฮือน คันเอาไว้อยู่ลาวหั่น หนูเจาะ และยันมันบ่พอหั่นนะ นี่ อร่อย
เอาลงแล้ว เอาผักลงไปแล้วตอนนี้ เออ เอาเห็ดลงไปแล้ว
จะได้ยังใส่ผัก ให้มันฟดก่อน
เออ
จะได้ยังใส่น้ำหลังจ้า
แซ่บแน่นอน
มันยังบ่ฟด ใจเย็นๆ เมื่อกี้นี่ค่ะ มันมีอันนี้
ได้เพียงไหนไปลิ้นบุญ ชื่อเพียงไหน
ได้แต่ฮู้
<laughs>
ได้แต่ฮู้วันเดียว แล้วก็เบิดส่ำนั่นแหละ เรื่องนั้นก็บ่ได้ มันไปล้างก่อน
ไปแต่พี่ได้พากันขี่รถจักรไปบ่
แม่น
หาไผขับรถ
สาเอื้อย
เออ
เอื้อย ข่อยบ่เป็นขับรถ
นั่นแหละคือเอื้อยจังห่วงว่าเจ้าบ่อยากให้เจ้าไปนำเขา ยังว่าแนวนั้นล่ะ
ข่อยหาขับรถบ่เป็น ไปไกลก็บ่ได้ไปได้เลย เออ ผิดกันแล้วจ้ะ
ไกลแน่ยัง
ให้มันฟดก็เด้อ จึงใส่ผัก
เนาะ
จึงเอามาซีม
โอเค เอาซ้ำนี้ก่อนสำหรับ
ตำบักพริกก่อน
ฮะ ตำแจ่วบัดนี้
นี่เป๊บ
เธอตำแจ่ว กองเจ้าเลย เอ้ย สิปิดก่อน ยามมันโลดดุนเนาะ โอเค <laughs>
ลาหันแม่อาเท่าเก
คุณนายอีจะเฮ็ดนะ
เอาแล้วสองสามดอก
เฮ็ดได้
เออ
มันบ่มีตัวใหญ่อะ
ประ
มันบ่มีตัวใหญ่จ้า
ประมาณอาทิตย์หน้า
เฮ็ดหน้าพุ่นเนาะ
ทิศหน้าได้อยู่
เออ
มันหาก็เป็นเฮ็ดเข็มโปโลโปโลจะโคงมันนะ
เออเออนั่นแหละ
สิ ตำพริกก่อนแป๊บนึง
เออตำเอื้อยจับกล้องอยู่หั่นแหละ
ตามแจ้ว <laughs>
นี่มาตำหมักพริกนะคะ
สองน้องเอื้อย อะไร
จีเรียบร้อย มาใส่มัน
สองน้องเอื้อย
หอมคักเลย
นี่ก็ใส่ผักบัวพอ
เออแม่น ตามหัวผักบัวใส่ในหอม
ตำ ตำแซ่บๆ ใส่ผงนัว ใส่อีปิกนัวเนี่ยใส่
ลืมเป็นนัว
ปิกนัวยี่อยู่ ใส่เบิดเลย
เออใส่แล้วบ่เป็นนัวในแกง
ย่างจะหน่อยเดี๋ยวสิปรุง <laughs> ใส่ต
เอ้าพงนัว
ำหมักพริกก่อนจ้า
เอาพงนัว
ขอบคุณจ้า กัดเลย
อืม
จัดเลยฟัง
บ่ต้อง
เพราะว่ามีดมานำตัวแล้ว
กระดาษ
มีเอียงมากมาย
จัดเลย
กัดเลย เรียบร้อย ปะนี้ ใส่แล้วใส่เกลืออีกก่อนนิดนึง ตำเลยนะ
เอาเลย
โอ้ เสียงดังเอง
โอ้ยอันนี้แหละเบา
เสียงดังเอง
แล้วเราจะเอาเซาะไม้ตัดไม้
ยังแหละเมื่อยละจ้า
เออ เออนะเมื่อยก็เศร้าก่อน
นั่นแหละ โทษไผ
เออนะเฮ็ดอยู่เฮือนอีก
เออเฮ็ดเล็กน้อยนะ ผ้าไว้เฮ็ดตะกา จ้า เฮ็ดนี้มีคนก็นอนที่นี่มันฮอนหลาย
มันเลย
จ้า
เฮ็ดใส่ปลาแดกแห้งแซ่บแจ่ว
ใส่พริกไปเลย
ฟ้าเริ่มเข้มนะ
เออนั่นเบอร์มันแซ่บ ตำแจ่วอ่อนหมกหัวผักบัวต้องใส่ปลาแดกมันแซ่บ
ชิมดูปลาเด็กก่อนใส่เกลืออะไรเมื่อกี้ ปลาเด็กบ่เค็มนะจ๊ะ
ปรุงเอาเองอยู่เฮือนแล้วว่ะ
แม่น
เออคักเลย
พอแล้ว ความอร่อยอยู่ใน กระปุกนี้
อืม แม่น
ปรุงเรียบร้อย <laughs> อร่อยแน่นอนอร่อยบ่อร่อยก็กินน้ำกันได้จ้า
อร่อยแล้วเนาะ
<laughs> อร่อยแน่นอนอร่อยคือคนตำเลย
เห็นเธอเอาลงสตอรี่เธอเล่งเรือโอ้โห ป๊าดว่ะ
เอาขึ้นเรือครั้งแรกเพราะว่าปกติบ่เคยได้ไปเนาะ
เขาก็แล่นไวเติบเนาะ
แม่นเขาจะแบบแล่น
โอ้ไวอีหลี
เออ
3 นาทีก็ฮอดละ
ตายแล้วว่ะเบิ่ง
ทางมือนี้ไวแท้
แป๊บเดียวหนึ่งนะตอนเข้ามาหั่นจะ เพิ่งมีน้อยนึงนี่นะตามันจะเป็นแบบนี้ จะสีดำจะสีดำๆเนี่ยน้อยนึงนะแต่ว่าอร่อย
หอม ดำเพราะว่าเฮาเอาอันนั้นเด้เฮาปิ้งเฮาขาวเอาเผา
จะดำแบบนี้น่ารักไหมจ๊ะ แน่มาแน่ เอาว่าแล้ววะ
นี่ก็มีค่ะจะรู้
คักคักพดแล้วบัดนี้
ปรุงเลย
แฮปรุง ปรุงฉันยังไม่ใช่ผัก
แบบนึง
เดี๋ยวมาเธอสิปรุงเลย
หมดแล้วมาบวบ จืดแล้ว ใส่เลยใส่ผักแล้วนะคะ
ใส่เลยจ้ะ แนว ป้าเยอะแยะวันนี้แกงจนเต็มหม้อ
บอกไง
เอาก็กิน
เครื่องปรุงเยอะอีกเดี๋ยวอร่อยแล้วบัดนี้
อร่อยสุดยอด อร่อยบ่อร่อย
ปีละครั้งเลยได้กินฤดูแล้งหายากสิได้กินนะ
เห็นจะไปกิน
หน่อไม้หน่อไม้อัน
หน่อไม้สด
เออหน่อไม้สดแล้วก็หน่อไม้ธรรมชาติ
กินหาจับเลยตอนนี้หาใส่บ่วง เอ้ยอันนี้หาบ่มีอหย่างก็จีนายขอไปไปการเมื่อคืนนี้ค่ะ
ป้าว่าแล้วก็เอ้ยไปการที่ง่ายได้แถวบ้านเอ้ยค่ะ เพราะว่ามันมีหน้าแช่งดิ
บ้านข่อยก็ได้
ได้คือเดียว
บ่
บ้านข่อยก็ได้
อันเครียดน้อยก็ได้เพชรเอ้ยเอ้ยไปการค่ะ
จะปรุงเลยนะจ๊ะ ใส่แป้งนัว
ใส่ผงอร่อยลงไปแล้ว
ใส่แป้งนัว
ครับเออจีน่ายมากินบ่อนโดยมีน้ำเนี่ยกับเขียดน้อยมันอยากอยู่หลาย
แม่น ยูเคมเซ่หันคือซิมีเนาะ
เออ มีนะพอได้กิน
ใส่เกลือนิดนึงเพราะว่าใส่ปลาเด็กลงไปแล้วเพิ่มความอร่อย
เอาจัดไป
แกงบ้านอื่นจะใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง บ้านพลอยจะใส่น้ำตาลเนี่ยนิดนึงเพิ่มความอร่อยค่ะ
น้อยโพด คิดเอื้อยแห่งหลายก็หัน
เพิ่มความอร่อยมันหวานน้ำหมกบวบแล้ว
เออแม่น
เพิ่มความอร่อยจ้า
อร่อยแน่นอน เพราะว่าเยอะแยะจัง จะเห็นบนในคลิปเขาโลอีน่านะเราเฮ็ดอาหารขายนะเราโลเป็นงัวโลจนครึ่งถุง
ว้าว
พัดพัดพัดทอกน้ำจวดแล้วก็เอาไปเสิร์ฟเขา
เนี่ย นัวก่อน1 บาทว่าจาน คักอลีนะคุณพี่ดูสิ
แม่นเจ้ายังว่าน้ำมันหลายเอ้ยว่าพอดี
ชิมก่อน
เป็นไง อร่อยไหม โอกา
อร่อย บ่เค็มปลาแดก
มันต้องอร่อยอยู่แล้วเว้ย
ใส่ปลาแดกอีกหน่อย
เออแฮ ยังเสร็จไปได้อีก เอา
เพิ่มความอร่อยนิดนึง
เออ จัดไป
ความอร่อยอยู่ในกระปุกนี่แหละจ้ะ
<laughs>
ใส่อีก2 ทัพพี
เฮ้เฮ้เฮ้ เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ
พอดีนะโอ๊ย
ลืมความอร่อยแล้วจังหน่อย
อร่อยเลยคุณนาย
<laughs>
เมื่อความอร่อยก็อยู่ในหม้อนี้แล้วค่ะ น้องเพชรเห็นแล้วอร่อยทุกอย่าง
เออแม่น ปกติเจ้าก็แต่งกินไปนี่บอกกับเอื้อยเจ้าเปลี่ยนเดียวเนาะ
เปลี่ยนกันค่ะ
อืม
แต่ปกติหั่นแกงหน่อไม้หั่นมีแต่ข่อยเฮ็ด
เออ
เอื้อยบ่ได้สู่เฮ็ด ใส่
เออใส่เลย
ผักอีตู้
ผักอีตู้ผักผักนางตู้
ใส่น้ำตู้จ้า
โอเคถือว่าเสร็จมีแต่ท่าปรุงเนาะ
แม่น
โอเคคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนโอเค
อร่อยสุดยอด
อร่อยอร่อยอร่อยสุดยอด
ปรุงได้
ปรุงได้
จนอันนั้นลวกผักต่อ
ยังสิลวกผักอีก
กินกับแจ่วเลยค่ะ
เออเอาเอา